นี่ก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย
โอ้สบาย
ผมบอกเขาขึ้นมาเอารถขึ้นมาง่าย
พอดีพยาบาลเขาคุมมา สามขั้นพ่อหยุดสามขั้นพ่อหยุดนะ ไปแล้วไปไหน
ทางลงนี่
ฮะ
ลง
ทางลงจากไหนแล้วก็เดี๋ยวกดแต่
ต้องถอยก่อน
ฮะ
ถอยก่อน
ไปไง
ต้องลงนู้นไง
อ๋อ
เขาบอกให้มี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 ที่พักรถอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ลงเกียร์หนึ่งไม่ต้องกลัวเพราะ
สบายละ
สบาย
บีบแต่ให้เขาก่อน
ไม่ได้ยินหรอกอยู่ข้างล่างนู้นก็ไม่ได้ยินหรอก บริหารหัวใจหน่อยเต้นเต้นเออตื่นเต้นนิดหน่อย
อีกทีไหม
ฮะ
เออเกิดใคร มัวแต่โทรศัพท์อยู่เนี่ย เอาละ
แต่ทางนี้มันมันไม่ไม่ทางขึ้นเพราะมันทางลง
เหรอ
ใช่เขาจะขึ้นมานู้นแล้ววน เดี๋ยวเราจะไปออกตรงตีนตีนสะพานสีขาวที่มีพรมสีแดง
ใช่ใช่ใช่
ตรงที่เราจะเลี้ยวผิดขึ้นมาเมื่อกี้
อ่า
ที่มี จี พี เอส มาให้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะ
เราไม่ต้องเข้าไปบ้านกำนันละ
อ่า พี่ถ่ายอะไรมันเสียวไหม
ฮะ
ทางไม่มีอะไรเลยพี่ถ่าย
ไม่ก็ถ่ายที่นี่ไงนี่คือทางที่เรามากันแคบมาก
อีกทีไหม
อืม
วิ่งตามไททันข้างล่าง
ถึงแล้วเนี่ย เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยตีนสะพานที่เป็นขาวๆที่เป็นพรมแดงๆอ่ะ
เออเออ
นึกออกไหมเนี่ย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 ที่พรมแดงๆเนี่ยเห็นปะ
เออ เออเมื่อกี้เราเข้าซอกโน้น
เห็นปะ อ่านี้เราก็ขับลง สบายแล้ว ทางกว้างแล้ว